เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ตามมาจริงยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิ่งรู้ทำใจให้กัน เป็นใครมาจากไหนไม่ต้องบอกรู้ไหมว่าพี่คนถูกใจไม่ได้หลอกชอบเธอมากมายไม่สนใจยังคิดบอกพี่นี่คงชอบถ้าน้องบอกไม่สนกัน ก็เวลาเธอ on the floor แล้วมันจึงเชิดฉายออร่าเธอเปล่งประกายหัวใจจะวายแล้วพี่คนนี้เขาอาจจะมีเงินทองและเอามากองให้น้องตรงนี้ตัวพี่มีแค่รักที่ที่พร้อมจะมีกันและยา ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกขึ้นซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่พี่ยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าลองรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิ่งรู้ทำใจให้กันเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกขึ้นซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่พี่ยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแล้วข่าวลือแต่ว่าใจน้องอยากอันนี้นั่นเรามารักมันนี้ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องเชื่อแล้วข่าวลือแต่ว่าบอกให้น้องพี่สิ่งรู้ทำใจให้กันนี้นั่นเรามา ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องเชื่อแล้วข่าวลือแต่ว่าบอกให้น้องพี่สิ่งรู้ทำใจให้กันนี้นั่นเรามา ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องเชื่อแล้วข่าวแต่ว่าบอกให้น้องพี่สิ่งรู้ทำใจให้กันนี้นั่นเรามา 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 ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องเชื่อแล้วข่าวแต่ว่าบอกให้น้องพี่สิ่งรู้ทำใจให้กันนี้นั่นเรามา
โอ้ ตรงนี้เอง โอ้ ตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล เทสทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม อ๋อตัวนี้เป็นตัวกลาง ฮัลโหลทดสอบดังแล้วเนาะ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ได้ เดี๋ยว ได้ได้นักร้องนักร้องนั่งกำลังดูโทรศัพท์อยู่นะ เนี่ยนะโอ้โหลืมอ่าอ่าอ่า เอ้เรื่องนี้ไม่น่ากลัวแล้วไหม ยังกลัวอยู่เหรอ อ๋อนี่อาชีพเดิมเขาเหรอนะอ๋อ อ๋อนี่อาชีพเดิมเขาเหรอนะ เอ้รุ่นนี้ไม่น่าเขินแล้วมั้ง เอ้รุ่นนี้ไม่น่าเขิน ยังเขินอยู่เหรอรุ่นนี้ไม่น่าเขินแล้วมั้ง เอาดิ เอาดิ
เออให้ร้องเพลงอย่างไมค์แล้ว
ฮัลโหลทดสอบหนึ่ง ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test สองแต่ว่าตรงนี้มันแรงโอเคเนาะ โอเคฮัลโหล โอเคเนาะหนึ่งสองสามโอเคโอเคหนึ่งสองสามโอเคโอเค โอเคเนาะ โอเคเนาะ